สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นสำหรับ EP นี้ยังคงอยู่ที่เหรียญของ พระเครื่องของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปี 2505 ซึ่งเป็นเหรียญหล่อ ของหลวงปู่ทวดในเนื้อโลหะและเนื้อโลหะผสมอันนี้เป็นเนื้อโลหะออกโทน เนื้อ ชินเงินนะครับก็เป็นเหรียญหล่อพิมพ์ใหญ่ C พิมพ์ C ถือว่าเป็นพิมพ์ C เหรียญหล่อหลังเตารีดพิมพ์ C นะครับอันนี้เป็นเหรียญ หล่อพิมพ์กลางแต่เนื่องจากว่าเหตุผลว่าหล่อออกมาอาจจะไม่ได้สวยงามจึงมีการไปปั๊มซ้ำจึงเรียกขนานนามว่าเป็นเหรียญ พิมพ์กลางปั๊มซ้ำนะครับเป็นเหรียญหล่อทั้งคู่แต่เป็นปั๊มอันนี้คือมีการปั๊มซ้ำเพื่อให้ความงดงามกับเหรียญเกิดขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญหล่อทั้งคู่นะครับเป็นเหรียญหล่อ ปี 2505 ของวัดช้างให้ดูเหรียญนี้เป็นเหรียญ พิมพ์ C ซึ่งค่อนข้างหายากในวงการถือว่าเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญองค์ครูได้เหรียญหนึ่งนะครับสำหรับพิมพ์ C จะ ลักษณะเส้นจีวรนะครับลักษณะองค์พระจะเป็น คนละพิมพ์กับพิมพ์ A และพิมพ์ B นะครับพิมพ์ C จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับดูลักษณะหน้าตาแล้ว โลหะ ที่หล่อออกมาในออกโทนชินเงินนะครับเนื้อเงินชินเงินเนี่ยซึ่งว่าหายากในวงการยังปรากฏเฉพาะเนื้อ ผสมนะโลหะผสมแต่นี่เป็นออกเนื้อชินเงินนะครับนี่ นะครับนี่คือเหรียญ หล่อหลังเตารีดปี 2505 พิมพ์ใหญ่ C แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญ ปี 2505 เช่นกันเป็นพิมพ์กลางปั๊มซ้ำลักษณะการปั๊มซ้ำเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าอาจจะหล่อมาไม่สวยงามก็จะมีการนำมาปั๊มซ้ำ แต่หากจะมีการปั๊มซ้ำก็ยังมีความคมชัดของการปั๊มนะครับก็มีความคมชัดไม่ตื้นไม่เบลอหรือมีเป็นหรือลักษณะการถอดแบบแต่ประการใดนะครับยังมี โลหะนะครับยังมีการนำออกมาปั๊มซ้ำ หน้าตาก็ สวยงามแล้วก็เนื้อโลหะก็ผ่านกาลเวลาก็ยังมีความเก่านะครับมี สนิมโลหะอยู่โดยทั่วองค์นะครับนี่คือ เหรียญ พิมพ์กลางปั๊มซ้ำของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2505 พระแท้องค์ครูของสถาบันพระเครื่องไทยนานาชาติ ให้ได้ชมให้ท่านได้ศึกษาเป็นวิทยาทานนะครับเป็นองค์ครูท่านสามารถศึกษาและเป็นองค์ครูได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสถาบันพระเครื่องไทยนานาชาตินะครับคาดว่าประมาณเดือนมิถุนายนน่าจะสามารถได้เปิดให้ชมได้อย่างเป็นทางการช่วงนี้อยู่ระหว่างการตกแต่งของ ช่างนะครับก็ให้ช่างมาตกแต่งภายในให้เรียบร้อยนะครับโดยส่วน ในส่วนอื่นๆทั้ง โลโก้ของสถาบันทั้งตกแต่งภายในออฟฟิศต่างๆก็อยู่ระหว่างดำเนินการ สำหรับคำถามต่างๆที่ท่าน ตั้งมาไว้หรือการสอบถามราคามาทาง ข้อความต่างๆก็ยินดีที่ตอบให้ทุกท่านตาม ราคาตลาดนะครับพระเครื่องของสถาบันเป็นพระเครื่ององค์ครูเป็นพระเครื่องทางมรดกเป็นพระเครื่อง องค์แท้ และ มิได้มีการ เสริมเติมแต่งแต่ประการใดจึงมีมูลค่าค่อนข้างมาตรฐานสูงพอสมควรขอให้ทุกท่านเข้าใจโปรดเข้าใจนะครับเพราะเป็นมรดกของชาติมรดกของสถาบัน แล้วก็จะตอบกับทุกท่านอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมานะครับไม่มี ผิดเพี้ยนแต่ประการใดขอทุกท่านสบายใจได้ว่าสถาบันพระเครื่องไทยนานาชาติ ความยุติธรรมถือเป็นนโยบายสำคัญนะครับการจะรักษามรดกของชาติต้องมีความเป็นธรรมต้องมีความโปร่งใสเป็นสำคัญนะครับ ขอบคุณทุกท่านผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นขอบคุณและสวัสดีครับ